แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลังค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่าครึ่งปีหลังดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะอ่านะต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่อยากจะก้าวหน้าเติบโตในเรื่องการงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ตัวตนนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางอยู่บริษัทขนส่งนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นอาชีพการต่างประเทศ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าคุณจะมีในเรื่องของการโปรโมทการเดินทางพบปะลูกค้าโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย ยิ่งพบปะลูกค้าเยอะยิ่งดี ยิ่งมีโอกาสที่จะนำเรื่องเงินเงินทองทองมาให้ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าแตกยอดตัวเองนะคะ ต่อยอดตัวเองนะคะ เอ่อในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะ หรือว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการแนะนำงานที่ดีจากเพื่อนฝูง หรือได้ไปเจอโอกาสใหม่ๆจากเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงอาจจะแนะนำงานดีๆมาให้ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้น หุ้นส่วนลงทุนกับเพื่อน ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า เป็นไพ่เริ่มต้นขึ้นมาชาริออตเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความขยันก้าวหน้าเดินทาง แล้วก็ มีความเข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะ ไม่ถึงจุดหมายคุณจะไม่ท้อคุณจะไปให้สุดนะคะ คุณจะเอาชัยชนะสำเร็จมาตามเป้าหมายของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินอาจจะหมดไปกับการท่องเที่ยวได้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจหรือบางคนเนี่ย การเงินอาจจะไม่ได้เก็บด้วยตัวเอง อาจจะให้ครอบครัวเป็นคนใช้ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ก็บางคนมีเกณฑ์การเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยในระยะนี้นะคะ ในระยะช่วงครึ่งปีหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าขึ้นมาเนี่ยไพ่ประกบก็เป็นการเดินทางทั้งสองใบ เพราะฉะนั้นอยู่ไม่ติดที่แน่นอน ใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางแน่นอนนะคะ ก็สะสมทรัพย์กันตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ และเรื่องการงานเองค่ะ คุณเอาอยู่อยู่แล้วนะคะ มีความสามารถในเรื่องของการงานควบคุมกิจการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุมลูกน้อง คุมบริวาร หรือในเรื่องของการที่มีความสามารถในเรื่องการจัดการงานค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณทำงานนะคะ ในเรื่องของ การแพทย์นะคะการในเรื่องของศัลยกรรม ในเรื่องของการรักษาการซ่อมแซมหมวดหมู่พวกนี้ค่อนข้างดีนะคะเอาลูกค้าอยู่เลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะหรือว่าเป็นเซลล์การขายอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางไปไหนมาไหนระยะนี้อาจจะนิ่งๆนะคะระยะนี้อาจจะนิ่งๆประคับประคองการงานไปนะคะอาจจะยังไม่ก้าวหน้าเป็นระยะที่แบบชิลๆของคุณในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ในเรื่องของครอบครัวอาจจะต้องระวังปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะไพ่เดทขึ้นมาเป็นไปได้ว่าถ้ายังไม่เป็นโควิดก็อาจจะมีคนในบ้านนะคะมี เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพได้นะคะเอ่อหรือว่าการเดินทางไกลของคนที่บ้านอาจจะนำปัญหาสุขภาพมาให้มาเกี่ยวพันกับคุณนะคะส่วนสุขภาพของตัวคุณเองนะคะชาวราศีพฤษภก็ต้องระวังในเรื่องของกระเพาะลำไส้นะคะการที่เอ่อออฟฟิศซินโดรมอยู่เฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะส่วนสุดท้ายนะคะในเรื่องของความรักนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะระยะเนี้ย คุณอาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่า หลายใจนะคะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวมีคนเข้ามาหลายคนให้เลือกอย่างเงี้ยก็เป็นรักเผื่อเลือกรักซ้อนรักแทรกกันไปนะคะแต่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วระยะนี้อาจจะต้องระวังความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีนักนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เรามัวแต่โฟกัสเรื่องงานจนลืมโฟกัสเรื่องของ จิตใจนะคะเออความอ่อนไหวทางจิตใจต่างๆมันก็ต้องเติมหวานให้กันนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยความรักอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะมีรักสามเศร้าหรือว่าเอ่อคนรักของเราอาจจะมีการในเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นก็ได้นะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะเป็นภาพรวมที่แม่หมอจับไพ่มาเท่านั้นนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งอรินะคะการเริ่มต้นใหม่แม้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าไพ่ตำแหน่งอริก็บอกว่าคุณอาจจะทำได้แป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาวนะคะยังไม่ได้จริงจังใส่ใจมากหรือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็จริงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคลงทุนลงแรงใช้เวลาศึกษาเยอะต้องทุ่มเทกับมันมากๆนะคะก็ ถือว่าเป็นครึ่งปีที่ค่อนข้างที่จะต่อสู้เหมือนกันนะคะแต่ว่ายิ่งทำเยอะก็ยิ่งดีนะคะมันบ่งบอกถึง ความมีศักยภาพในตัวคุณที่จะเติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้นนะคะก็เป็นครึ่งปีหลังที่มีโอกาสสำเร็จเพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นไพ่สี่จตุรเทพในเซตนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะก็เหนื่อยเหงื่อแตกได้ตังค์นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะโอเคเนาะชาวราศีพฤษภนะคะถ้าอยากดูแบบส่วนตัวนะคะแบบมีค่าครูแบบแม่นยำเฉพาะคำทำนายบุคคลเลยแนะนำให้ดูที่ ไลน์ แอดที่แม่หมอขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยค่ะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะเจอกับแม่หมอกุลปาลีใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ